สวัสดีครับผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ โอ้ผ่านมาเจอ รถขุดซันวาดครับหรือว่าซันเวิร์ด ซันวาดหรือจะอ่านซันเวิร์ดเนาะซันวาดก็ได้ SUNWARD SWE 70ครับนี่เทียบเท่า70ครับนะ 70E โอ้ยนี่ต้องเจอกันเล็กพริกขี้หนูนะเนี่ย เดี๋ยวผมดูก่อนครับดูบุ้งกีก่อน โอ้บุ้งกีใหญ่เลยเนี่ย ดูโครงสร้าง <laughs> เอา ดันนะดัน นี่ครับเข้าช่องแคบ SUNWARD SWE 70E หรือว่าขนาด PC 70 ดูใบแท็กก็เล็กๆโอ้มีใบดันนะครับนะใบมีดดัน โครงสร้าง ผมไม่แน่ใจรุ่น70นี่ใช้เครื่อง Isuzu หรือเปล่านะครับมันจะมีใช้เครื่องยันมาแล้วก็ Isuzu อ่ะ NPR ครับ ใส่ดำปาไปเลย ไปแล้วครับ ทำบ้านจัดสรรครับทำบ้านจัดสรรอ่ะ ครั้งแรกที่ผมรีวิวซันวาด70E ครับ <laughs> เสียงเขาเสียงเพราะนะ เสียงนิ่มดีครับ ไม่เห็นแต่บั้นท้ายเนาะ เดี๋ยวไปคุยกับคนขับก่อน เดี๋ยวไปอีกมุมหนึ่งครับ โอ้เข้ามา ในซอกครับ ปาที่โทษ roller 6ตัวนะ roller 6ตัว carrier 1ตัวครับ <laughs> จัดจำหน่ายโดยบริษัทมหาชัยแมชชีนเนอรี่ครับ โอ้เดี๋ยวดูเทียบปุกกี้ก่อน โอ้หจก.เงินอมรครับต้องขอขอบคุณหจก.เงินอมร แต่ถ้าเทียบกับ โคมัสุ70นี่ ดูคนละไซส์เลยครับนะ แต่เขียนว่า70เดี๋ยวผมจะถามคนขับว่า ใช้ ปาดบูมอาร์มเสริมสามแฉกคือกันนี่ บุ้งกีเขาใหญ่นะ ค่อนข้างจะแคบครับ น้ำหนักก็อยู่ประมาณตัวนี้น่าจะ6 ตันกว่า โอ้ เบาเด้อเอาเบาเด้อ <laughs> เดี๋ยวถามก่อน ใช้เครื่องอะไร ลูกพี่ เครื่องยันมาปะหรืออีสุ
ยันมาครับผม
จักชั่วโมงแล้วนี่
นี่อยู่656ครับ
โอ้รถเพิ่งออกได้
ประมาณ4 เดือน 5 เดือน
4 เดือนใส่ดีปะ
ก็ดีอยู่ครับ
ประหยัดเนาะ
ครับ
ใช้ยันมา4 สูบ โอ้ ตัวนี้มันถึง7 ตันไหม
ตันก็7 ตันแล้วครับ
6 ตันกว่า
ครับ
อ๋อ ไม่เกเร <laughs> แล่นไม่ใส่ละดินรถดำ2 คันบ่
ครับไปเทดินในข้างในครับ ท่อดิน
หจก.เงินอมรอยู่ใส
อยู่ทางไปที่แยกเทศบาล ไป
อ๋อเพิ่นมีรุ่
เทศบาลอีสานเนี่ยครับ
นใหญ่ปะ
พอมี
อ๋อตัวนี้ล้านกว่าบาทเนาะ
ครับ
อ๋อ
มันมีแต่คูโบต้าว่า
พอๆกันเนาะ เดี๋ยวผมดูสเปคหน่อยเด้อ
ครับ
โอเคขอบคุณหลายๆฮู้จักชาติ เจริญทรัพย์บ่ เคยเบิ่งบ่
ครับมีสติ๊กเกอร์ว่าเบิ่งอยู่ครับ
มีเอาบ่เป็น FC บ่
ที่อะไรครับ
Subscribe ยัง กดติดตามยัง กดเลยเนาะ อ๋อน้ำหนัก6 ตันครึ่งครับพี่น้อง6 ตันครึ่ง ผลิตที่เมืองจีนครับนะ โอเคเดี๋ยวไอเอาให้เด้อ
ครับครับ
เดี๋ยวถ่ายวิดีโอแล้วกัน เดี๋ยวรอดำมาก่อนโอ้ FC ขับตัวนี้เดี๋ยวต้องให้ติ๊กเกอร์แผ่นหนึ่ง ใช้เครื่องยันมา <laughs> จริงซันเวิร์ดผมซันเวิร์ดหรือซันวาดแล้วแต่เรียกเนาะ ผมเคย ถ่ายให้แต่ว่าช่วงหลังไม่ค่อยได้ไอ้นั่นนะครับนะ ไม่ค่อยเจอครับนะ สำหรับ SUNWARD SWE70 อ๋อ6 ตันครึ่งเอง แต่ว่าช่วงล่างเขายาวนะ roller นี่เบลเลอร์เลยครับนะใช้ roller ใหญ่เลย โครงสร้างนะ แล้วก็ใบดัน โอ้ถือว่า ตัวนี้600 กว่าชั่วโมง มองไกลๆคิดว่าโกเบโก้ครับ โอ้แต่บุงกีเขานี่5 ฟันเด้อนี่ แต่จะเล็กกว่า70หน่อยครับ เดี๋ยวรอดำสักครู่ครับ รอสักครู่เดี๋ยวดูการตักของเขา ว่าจะแรงขนาดไหนครับ โอ้ตู้แอร์ก็ทรงสวยดี อ่ะ เดี๋ยวชมกันต่อครับเจ้าร็อกกี้ มาตั้งรับแล้ว โอ้เห็นว่าลอกนาเนี่ย ไปลอกนา100 กว่าเที่ยวเหมือนกันครับ โอ้เจ้าเล็กพริกขี้หนูนี่ จัดเต็มอุ้มเลยนะ ส่วนราคาผมไม่แน่ใจ SUNWARD 70E นี่ น่าจะอยู่ล้านกว่าครับนะ <laughs> โอ้บุงกีนี่ ใหญ่ดีครับนะ แต่ยังเล็กกว่า70นิดนึง แกตักเต็มอุ้มครับ <laughs> แต่ให้ระวังเสา อ๋อจะกองเงินอมร รถสเปคนี้ก็จ้างมาประมาณวันละ 6,000 ถึง 7,000 ระวังท่อเด้อ นะครับ โอ้ตรงนี้ทำบ้านจัดสรร อย่างใหญ่ครับนะตัวเมืองบุรีรัมย์ โอ้อย่างนี้ต้องไปอัดกับ PC 70ครับ มันแน่ แต่ตัวนี้6 ตันครึ่ง70นั้นอยู่ที่7 ตันครึ่งครับ บุงกีจะใหญ่กว่าแล้วอาร์มจะยาวกว่าครับนะ บูมอาร์มจะใหญ่กว่า แม่600 กว่าชั่วโมงครับยังกิ๊กอยู่เลย โอ้ยชนเสาฝีมือเนี่ยคนขับเนี่ย ตำเสาหักนี่เรียบร้อยเลย โอ้แกจัดเต็มอุ้มเลย ก็ดินอ่อน โอ้ใช้ยันมา4 สูบอ่ะ ผมอยากจะดูเครื่องนะ เห็นบอกว่าวันละพัน อยู่หมัดเลยครับ ว้า ระวังท่อประปาครับ ซันเวิร์ดหรือว่าซันวาด โอ้ ฝุ่น สนใจเข้ามาดูได้ครับตัวนี้ก็ สายพันธุ์จากจีนครับนะ รถขุดสายพันธุ์แดนมังกร SUNWARD SWE70E ขนาด6 ตันครึ่ง <laughs> บุ้งกีแน่นดีครับ จัดจำหน่ายโดยมหาชัย แมชชีนารีครับ สนใจก็เข้าดูได้ที่ YouTube ช่องชาติ เจริญทรัพย์ครับมีให้ดูหลากหลาย โอ้ยแกตักบักหลายเดดำนึงนี่ เจอดินอ่อนงี้ก็มักหลายแล้วครับมีใบมีดดันก็เหมาะสำหรับงานก่อสร้างงี้ครับนะสบายมาก ซอยเล็กๆนี่ยกให้เขาครับ ตัวนี้น่าจะล้าน น่าจะประมาณล้านปลายๆครับนะ เอาเรียบร้อยครับร็อก195วิดีโอชุดนี้ผมชาติ เจริญทรัพย์ จบด้วยSUNWARDครับ ถือว่าผมน่าจะเจอครั้งแรกนะขนาด70นี่ สนใจก็ดูได้ที่ YouTube ช่องชาติ เจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติ เจริญทรัพย์ Excavator and Truck 0982723752 ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ